ครับ ก็สวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนทุกคนทุกท่านนะครับผม ช่วงนี้ก็ห่างหายไปนานหลายวันนะครับติดภารกิจนะครับพี่น้องครับ ติดภารกิจหลายอย่างครับผม <laughs> ไม่อยากจะสาธยายนะครับผม ครับผมวันนี้ก็เป็นรายการเปิดแบ่งปันนะครับเป็นรายการเปิดแบ่งปันพระเครื่องนะครับผมหรือว่าเหรียญคณาจารย์ต่างๆของพระเกจิคณาจารย์ต่างๆนะครับพี่น้องครับ มาเริ่มต้นที่ เหรียญนี้ครับเหรียญเปิดโลกนะครับผม เหรียญเปิดโลก เหรียญเปิดโลกวัดเหนือนะครับวัดเหนือจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมวัดเหนือจังหวัดร้อยเอ็ด ไม่ไกลไม่ไกลจาก บ้านเรานะครับ เหรียญเปิดโลกครับผมเป็นเหรียญทองแดงนะครับเป็นเหรียญทองแดงรมดำนะครับพี่น้องครับ เหรียญทองแดงรมดำ น่าจะออก มาหลายสิบปีแล้วมั้งครับเนี่ย ไม่ได้บอกพศนะครับพี่ๆเพื่อนครับไม่ได้บอกพศนะครับผม ด้านหลังก็จะ เขียนว่าอะไรเนี่ย พระเจดีย์โบราณครับเป็นรูปคล้ายๆกับสถูปเจดีย์โบราณนะครับพี่น้องครับ โอ้โหสนิมเขียว ขึ้นเต็มนะครับสนิมขึ้นเต็มเหรียญนะครับผมขึ้นประปรายครับ ก็แสดงว่าเก่า หลายปีครับผมคงจะหลายสิบปีนะครับเหรียญนี้นะครับ ไม่บอกพศนะครับพี่ๆเพื่อนครับ ไม่เห็นไม่มีพศที่ตอกไว้นะครับตอกกับพื้นเหรียญไว้ ไม่มีนะครับมีแต่อักขระยันต์นะครับพี่ๆเพื่อนครับ ครับรายการนี้เป็นรายการเปิดให้บูชานะครับผมหรือว่าเปิดแบ่งปันให้บูชานะครับ ห่างหายไปนานหลายวันก็ได้พระมาหลายองค์ครับได้พระมาหลายองค์ ทั้งเหรียญทั้งผงนะครับผมทั้งเนื้อเหรียญทั้งเนื้อผงนะครับ ที่ว่าห่างหายนะครับผมก็ทั้งติดภารกิจนะครับผมหลายอย่างนะครับผม ทำงานหลายอย่างติดธุระติดงานนั่นแหละครับ ผมด้านหน้าก็จะเป็นพระเจ้าเปิดโลกครับเป็นพิมพ์ทรงพระเจ้าเปิดโลก คือพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกนี่เองนะครับพี่พินเพื่อนครับ อันนี้ครับคำว่าเปิดโลกนี่จะดีไปหมดนะครับ ตามความเชื่อครูบาอาจารย์ก็จะบอกว่าถ้า พระพุทธรูปถ้าแกะถ้าได้เป็นพระพุทธรูปปางเปิดโลกมานี่ก็ถือว่า เป็นสิริมงคลมากเพราะว่าจะเปิดทรัพย์เปิดสินในตามความเชื่อของครูบาอาจารย์ครับผม เมื่อก่อนผมอยู่กับปู่ฤาษีครับ ตั้งแต่ท่านยังไม่ละสังขารนะครับ ท่านอยากให้ผม ไปหาพระปางเปิดโลกมาห้อยคอนะครับผม ปางเปิดโลกมาห้อยคอท่านบอกว่าจะเป็นสิริมงคล เปิดทรัพย์เปิดสินนะครับผม แม้แต่ครูบาอาจารย์ ให้ไปแกะพระไม้นะครับก็ ผมก็เคยแกะครับผมไปร่วมแกะ ปางเปิดโลกกับครูบาอาจารย์แล้วก็มาแกะด้วยมือตัวเองนะครับผม แกะโดยมือด้วยมือตัวเองมาแล้วองค์หนึ่งครับได้ไปถวายวัดมาแล้วองค์หนึ่งนะครับผมเป็นไม้แก่นขามนะครับไม้แก่นขาม ฟ้าผ่านะครับถ้าจำไม่ผิดก็เป็นไม้แก่นขามฟ้าผ่านะครับใน หลายปีที่ผ่านมาครับผม ก็ภูมิใจครับว่าตัวเองได้แกะพระปางเปิดโลกเป็นไม้แก่นขามนะครับถวาย วัดป่านะครับผมถวายวัดป่าถวายครูบาอาจารย์ไปแล้วหนึ่งองค์นะครับ นี่ครับพิมพ์ทรง ปางเปิดโลกวัดเหนือจังหวัดร้อยเอ็ด ดูคราบสนิมขึ้น เต็มนะครับขึ้นเต็มตามพื้นเหรียญสนิมเขียวนะครับ สนิมเขียวก็จะเกิดจาก โลหะมาผสมกันหลายๆอย่างครับผมให้เกิดเป็นสนิมเขียวขึ้นมา เป็นคราบ บางคนก็เรียกคราบแคลไซต์ก็คือสนิมโลหะอะไรครับแคลไซต์ นะครับ เหรียญแท้ดูง่ายนะครับพี่น้องครับเหรียญแท้ดูง่าย ดูขอบข้าง แท้ดูง่าย นะครับ ครับขอบข้างเห็นไหมครับสนิมขึ้นปลาย นะครับมาพร้อมห่วงเลยนะครับ มาพร้อมห่วงเลยนะครับ พี่น้องท่านใด ที่เป็นสาย เหรียญนะครับผมสายเหรียญ ทางร้อยเอ็ดนะครับก็สนใจก็ทักหา ศรัทธา channel มาได้นะครับพี่น้องครับ เหรียญรูปทรงหยดน้ำนะครับผมสวยงามมาก เหมาะสำหรับผู้หญิงและผู้ชายนะครับพี่น้องครับ สวยครับเหรียญนี้ครับ เปิดให้บูชาในราคาไม่แพงนะครับพี่น้อง ราคาไม่แพง ราคาแค่ ไม่กี่ตังค์ครับผม ราคาหลักร้อยพุทธคุณหลักล้านนะครับองค์นี้ครับผมหลักร้อยลองนึกดูว่าเท่าไหร่ครับผมหลักร้อยก็อยู่ประมาณพอสมควรแหละครับหลักร้อยกลางๆนะครับพี่น้องครับหลักร้อยกลางสนใจก็ทักหาได้นะครับพี่น้อง เหรียญต่อไปเป็นเหรียญ พระพุทธเจ้าปาง ห้ามญาติมั้งเนี่ย น่าจะเป็นปางประธานพรบางคนก็เข้าใจว่าเป็นปางห้ามญาตินะครับ คือปางห้ามญาติกับปางห้ามสมุทรคล้ายๆกันนะครับในส่วนตัวผมนะครับ บางท่านก็บอกว่าปางห้ามญาติจะยกมือสองข้างนะครับยกมือขึ้นสองข้างห้ามไปข้างหน้านะครับผม ห้ามไปข้างหน้านะครับผม บางท่านก็บอกว่ายกมือข้างเดียวนะครับยกมือข้างเดียวห้ามไปข้างหน้า อันนี้ส่วนตัวผมว่าปางนี้เป็นปางประธานพรนะครับ ประธานพรยืนนะครับผม จะมีทั้งประธานพรนั่งประธานพรยืนครับ นะครับ เป็นเหรียญรูปทรงสวยงามครับผมเหมือนกับเหรียญ พุทธ25พุทธศตวรรษนะครับเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับผมแต่มีขนาดเล็กกว่านะครับพี่น้องครับ ด้านหลัง ก็จะเป็นผมต้องใช้กล้องขยายเพราะว่าผมสายตาผมรู้สึกสายตาผมจะยาวนะครับ เมื่อก่อนเคยเป็นสายตาสั้นเดี๋ยวนี้สายตายาว ด้านหลังก็จะเขียนคำว่าออกวัดเขานางพิมพ์นะครับวัดนี้คุ้นๆนะครับ วัดโอ้ดังดังมากนะครับพี่น้องครับ เห็นเพจหนึ่งลง เฮียถังขามซอแกลงแต่ <laughs> วัดเขานางพิมพ์ครับผมพระเครื่องแกเยอะนะครับ วัดเขานางพิมพ์ อะไรนี่ ปีชาหรือเปล่าส่องดูก่อน สายตาสั้น วัดเขานางพิมพ์ปีชารามนะครับวัดเขานางพิมพ์ปีชาราม วัดเขานางพิมพ์ปีชารามอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ นี่ครับ เอกลักษณ์ของเหรียญวัดเขานางพิมพ์นะครับผม ดูยันอักขระยัน สวยงามมากนะครับ ยันก็จะม้วนขึ้นอย่างนี้นะครับ โอ้ยันแต่ละคณาจารย์ไม่เหมือนกันนะครับผม ยันอันนี้ยันแบบนี้ผมเพิ่งเคยเห็นนะครับ เพิ่งเคยเจอนี่แหละพี่น้อง ดูขอบเหรียญก็จะคมกริบนะครับขอบเหรียญโอ้โหไม่ต้องใช้แว่นขยายนะครับ ดูขอบเหรียญครับ เป็นเส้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 นเก็บรักษาดีมากครับเจ้าของเดิมเก็บรักษาดีมาก นี่ครับ ผมก็ได้มาแบบ กว่าจะได้มาก็ไม่ธรรมดาครับผมสภาพเหรียญนี่100%เต็มนะครับสภาพไม่มีการไม่มี การสึกหรอไม่มีเลยครับผม สภาพเต็ม 100% เลยมีห่วงให้ด้วยนะครับ ห่วงเดิมๆจากวัดนะครับพี่น้องครับ นะครับพุทธศิลป์สวยงามเป็นปาง ประธานพรยืนนะครับส่วนตัวว่าเป็นปางประธานพรยืน บางท่านก็เรียกว่าปางห้ามญาติ บางท่านก็เรียกปางลีลา <laughs> ก็แล้วแต่นะครับผมเรียกปางประธานพรนะครับลักษณะแบบนี้นะครับผม ถ้าท่านเขย่งขาด้านขวาก็เป็น ในส่วนตัวผมคิดว่าเป็นปางประธานพรยืนนะครับ คล้ายๆกับปางลีลานะครับผม นี่ครับขนาดห้อยคอ ผู้หญิงผู้ชายห้อยได้นะครับเนื้อทองแดงนะครับผมเนื้อทองแดงลมดำ โอ้ไม่ลมดำครับอันนี้องค์นี้ไม่ลมดำนะครับพี่น้องครับ ไม่ลมดำนะครับผมสวยงามมาก สนใจก็ทักได้นะครับพี่น้องครับ ราคาก็ไม่แตกต่างกันนะครับผมกับองค์นี้นะครับผมกับองค์แรกนะครับพี่น้องครับEP นี้เป็น EP เปิดแบ่งปันนะครับพี่น้องครับเป็น EP เปิดแบ่งปันนะครับพี่เพื่อนครับ ส่วนมากผมจะไม่ค่อยลงนะครับผมจะไม่ค่อย เปิดแบ่งปันนะครับพี่เพื่อนครับ ส่วนมากจะ ลงคลิปให้พี่เพื่อนได้เป็นการเผยแผ่ วัตถุมงคลของ ครูบาอาจารย์หรือว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์แต่ละองค์แต่ละท่านนะครับ ส่วนมากจะไม่ค่อยได้ลงให้บูชาหรือว่าลงราคานะครับผม แต่ EP นี้ผมห่างหายไปนานหลายวันผมก็ได้มาหลายองค์ครับ <laughs> ได้มาหลายองค์นะครับพี่ๆเพื่อนครับมีเยอะนะครับผมได้พระกว่าจะได้มานะครับผมไม่ธรรมดาครับผม เป็นพระบ้านนะครับพระ นี่แหละบูชาตาม บ้านตามช่องเรานี่แหละครับปู่ย่าตายายนี่แหละครับ จากครูบาอาจารย์มั่งนะครับผม จากคนเฒ่าคนแก่บ้างจากคนหนุ่มบ้างอย่างนี้นะครับ ห่างหายไปนานตั้ง เกือบอาทิตย์นะครับ ทิ้งช่องให้ว่างไปตั้งเกือบอาทิตย์ก็คิดถึงพี่ๆเพื่อนนะครับผม ครับองค์ต่อไปเป็นหลวงพ่อคูณนะครับหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ เป็นพิมพ์ทรง นั่งยองๆ เดี๋ยวดูก่อน ท่านดูดบุหรี่หรือเปล่าเนี่ย <laughs> นั่งยองๆครับผมเป็นพิมพ์ทรงนั่งยองๆนั่ง สูบยานะครับสูบยาใบตองกล้วยเรานี่แหละนะครับ ยาในสมัยก่อนก็ใช้ใบตองนะครับไม่ใช้กระดาษเหมือนทุกวัน มัน เชื่อกันว่า ก้นบุหรี่ของหลวงพ่อคูณไม่ธรรมดาครับผม มีคนลูกศิษย์ลูกหาแย่งกันนะครับแย่งกัน <laughs> เวลาท่านจะทิ้งก้นบุหรี่ โอ้ลูกศิษย์ลูกหาจ้องครับผมจ้องตาเขม็งครับ จะแย่งกันนะครับผมว่าเชื่อกันว่า มวลสารดีๆหรือว่าพุทธาคมพุทธานุภาพอยู่ตรงนั้นหมดแหละครับผม ไม่ธรรมดาครับหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ ครับผมเป็นพิมพ์ทรงนั่งยองๆนะครับ เป็นเหรียญรูปทรงคล้ายๆกับ เหรียญเจ้าสัวนะครับเป็นเหรียญรูปทรงคล้ายๆกับเหรียญเจ้าสัว คล้ายๆกับเหรียญเจ้าสัว เห็นไหมครับรูปทรงหยดน้ำเป็นเนื้อชุบทองนะครับพี่น้องครับ ผมดูทีแรกผมนึกว่าเป็นเนื้อทองคำครับ เพราะว่าเหรียญนี้ ครูบาอาจารย์ทาง จะจำไม่ผิดครูบาอาจารย์ทางชัยภูมิให้มานะครับผม ทางชัยภูมิให้มานะครับผม ให้มาได้ประมาณ2ปีแล้วครับเหรียญนี้ได้ประมาณ2ปีครับผมเพิ่งเอามาลงให้พี่วินเพื่อนรับชมกัน ด้านหลังก็จะเป็นยันตัวคล้ายๆยอยักษ์สลีนะครับผม เป็นเอกลักษณ์ยันของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธก็จะแบบนี้นะครับ แล้วก็มีวัดบ้านไร่ เขียนคำว่าวัดบ้านไร่ ด่านขุนทดนครราชสีมานะครับไม่บอกพศนะครับไม่มีพศนะครับ ผมคิดคร่าวๆน่าจะอยู่ประมาณปี30กว่าๆนะครับผม ไม่36ก็37นะครับเหรียญนี้ครับผมน่าจะอยู่ประมาณ36 37ประมาณนี้นะครับพี่น้องครับ เหรียญก็มีความเก่านะครับผมถึงว่าเป็นเหรียญดูออกใหม่เพราะว่าเปียกทองนะครับชุบทอง นะครับ ดูเผินๆผมนึกว่าทองคำ ส่องดูนึกว่าเป็นทองคำครับโอ้โห หรือว่าเป็นเนื้อทองคำจริงๆ <laughs> ขอให้เป็นทองคำจริงๆเถอะครับเพราะว่าท่านที่ให้มาท่านเป็นครูบาอาจารย์ครับผม เมื่อก่อนท่าน เป็นเจ้าวาดวัดป่าติดถ้ำ เขาแดง ถ้ำวัวแดงครับผมติดถ้ำวัวแดงนะครับผม นะครับ ท่านก็อยู่ทางแถวนั้นแหละครับท่านมอบให้มา เมื่อปีก่อนนะครับเมื่อปีก่อนไม่ช่วงเมื่อช่วงโควิดนะครับผม องค์นี้ก็เปิดให้บูชาในราคา องค์นี้หลักพันนะครับหลักพันต้นๆนะครับพี่น้องครับ ถ้าเกิดเป็นทองคำผมดูทองไม่เป็นนะครับ ผมจะเรียนรู้เรื่องวิธีเช็คน้ำทองเช็คดูทองเนื้อทองคำเป็นแบบไหนนะครับผมต้องเดี๋ยวจะศึกษาเรียนรู้อยู่ครับต้องขออภัยด้วยที่ไม่มีประสบการณ์ กับด้านเช็คเงินเช็คทองครับผมว่าเป็นยังไงนะครับ ถ้าใครได้บูชาไปนะครับพี่ๆท่านใดได้บูชาไป ถ้าเป็นเนื้อทองคำผมจะ <laughs> ก็ถือว่าท่านโชคดีนะครับเพราะว่าผมเช็คไม่เป็นว่าเนื้อ ทองทิพย์หรือว่า แต่ที่แน่ผมคิดว่าเป็น องค์นี้เป็นชุบทองแน่นอนครับไม่ใช่กระไหลทองครับผม มันมีทั้งชุบเงินแล้วก็ชุบทองครับผมชุบทองคำจริงก็มีนะครับ องค์นี้ผมเชื่อว่าเป็นน้ำทองจริงครับผมชุบทองอาจจะเป็นเนื้อโลหะนะครับโลหะผสมแต่ชุบทองคำก็มีนะครับผม ถ้าเป็นทองหมดทั้งองค์เลยโอ้โห ท่านใดบูชาไปในราคาหลักพันต้นๆก็ถือว่าท่าน ฟุกมากโชคดีมากนะครับพี่น้องครับครับ หลักพันต้นๆนะครับองค์นี้ครับผมไม่ถึงกับพันกลางๆนะครับพันต้นๆนะครับพี่น้องครับ ครับ EP นี้ก็ไม่อะไรมากมายครับผมใช้เวลา13นาทีนะครับ 13-14 นาทีประมาณนี้ครับผม เพราะว่าผมก็รู้สึกว่าขั้นเนื้อขั้นตัวนะครับ เมื่อวานก็ไป พบปะเพื่อนฝูงครับผมทีมงานนะครับพบปะสังสรรค์กับทีมงานมารู้สึกว่าคล้ายๆจะเป็น ไข้นะครับผม ขอภาวนาว่าจะเป็นไข้เลยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ ช่วงกฐินนะครับผมหน้างาน หน้าการก็ไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะครับผมทำงานหลายอย่างก็อย่างนี้นะครับครับสุดท้ายก็ขอบารมี พุทธคุณธรรมคุณของ ครูบาอาจารย์หรือว่า หลวงพ่อคูณหลวงพ่อ อะไรล่ะ ปางประธานพรยืนแล้วก็ หลวงพ่อจังหวัดร้อยเอ็ดปางเปิดโลกครับผมทั้ง3องค์นี้หรือว่าพุทธคุณของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรามองไม่เห็นเลยนะครับจงปกปักรักษาพี่น้องครับผม ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องของศรัทธา channel 1977 ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญตลอดปีตลอดไปคิดหวังสิ่งไหนก็ขอให้ได้สิ่งนั้นขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาก่อนจะเข้าปีใหม่นี้ก็ขอให้ร่ำร่ำรวยๆครับพบกันใหม่ EP หน้านะครับสวัสดีครับ
ทองแดงไว้คอยสวมมือคน